สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับเอ๋เรือนทอนะคะ อีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะ ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ พอดีว่าเอมีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่นะคะ แล้วก็ มีวัตถุมงคลติดไม้ติดมือมาฝากกันด้วยนะคะ เหรียญแต่ละเหรียญของหลวงพ่อเนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ไปบูชาที่วัดเลยนะคะ ไปบูชามาจากวัดเลยเนาะ ใครที่สนใจนะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ หรือถ้าไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าพี่ต้องการภาพถ่ายเพิ่มเติมเนี่ย ก็ต้องแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเอจะส่งรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะติดต่อกันได้ก็คือทางไลน์เท่านั้นนะคะ ที่จะส่งรูปได้นะคะ อันนี้ประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าออกจากวัดเนาะ เพราะว่าเอไปบูชาที่วัดเลยนะคะ เหรียญเหรียญของหลวงปู่ศุขนะคะ ที่ ที่ทำใน วาระครบรอบนะคะ ครบรอบมรณะของหลวงพ่อของหลวงปู่ร้อยปีเนี่ย มีออกมากันหลายรุ่นเลยนะคะ มีออกมากันหลายรุ่นด้วยกันเลยนะคะ เอก็ได้มา มาแบ่งปันกันหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเหรียญนี้เลยเหรียญแรกนะคะ เป็นเหรียญที่เราเรียกกันว่าเหรียญสแตมนะคะ เป็นเหรียญสแตมนะคะ นี่เลย มีกล่องด้วยนะคะ ออกปีหกหกนะคะ ครบรอบมรณภาพของหลวงปู่นะคะ ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะ ครบรอบหนึ่งร้อยปีเนาะ ของหลวงปู่ศุขนะคะ นี่เป็นเหรียญแบบนี้สวยงามมาก เดี๋ยวไว้มีทุนเยอะๆนะคะ จะไปบูชามา ให้ครบทุกเนื้อเลยนะคะ มีหลายๆเนื้อด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้ ไหวแค่นี้เนาะ เอกก็เอามา เอามาตามกำลังเงินเนาะ เอามาแบ่งให้พี่ๆ ถ้าพี่ๆสนับสนุนนะคะ ก็เอกก็จะได้ไปบูชามาบ่อยๆนะคะ ใครที่บูชาวัตถุมงคลจากเอไปก็ส่วนหนึ่งเอกก็ทำบุญที่วัดด้วยนะคะ ทำบุญที่วัดด้วย เห็นไหมคะ โค้ด โค้ดจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ออกจากวัดแล้วก็รันเลข อันนี้จะเป็นเลขแปดหกสี่หกนะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป อ่า อันนี้เป็นเหรียญรุ่นเศรษฐีนะคะ เศรษฐีแสนล้านนะคะ เศรษฐีแสนล้าน อ่า ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ศุขข้างหลังเป็น อ่าเป็นท้าวเวสนะคะ อันนี้ออกปีหกสี่นะคะออกปีหกสี่ นี่เลย ท้าวเวสสวยมาก หกสี่เริ่มปีลึกแล้วนะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะประกันแท้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสองเนื้อด้วยกันนะคะนี่เป็นเนื้อทองฝาบาท อันนี้ออกปีหกสี่นะคะออกปีหกสี่ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะรุ่น เศรษฐีแสนล้านนะคะ ใครอยากเป็นเศรษฐีบูชารุ่นนี้ไปเลยนะคะ เศรษฐีไม่ใช่เศรษฐีธรรมดาพันล้านด้วยนะคะ เราก็รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป อ่าเป็น เป็นรุ่นนี้นะคะ พรสุขสำราญนะคะ อันนี้เป็นรุ่นพรสุขสำราญอันนี้ปีลึกหน่อยนะคะออกปีห้าเก้านะคะเหรียญสวยมาก นี่เลย เหรียญนี้ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าเหรียญอื่นนะคะ เป็นห่วงเชื่อมเนาะอันนี้เป็นห่วงเชื่อม อ่าตอกรวยไว้ตรงนี้นะคะ ตอกรวยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะคะแบ่งบูชาในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็รายการต่อไปเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะเนื้ออัลปาก้า รุ่นเดียวกันนะคะ พรสุขสำราญเนาะ เหรียญคมชัดนะคะ ขออนุญาตไม่แกะซีลเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้พระโดนโดนเหงื่อที่มือเอ๋เนาะเดี๋ยวพระจะเสีย อันนี้ก็ตอกรวยเหมือนกันนะคะตอกรวยเหมือนกัน ตรงนี้นะคะตอกรวยไว้ เนื้ออัลปาก้าแบ่งบูชาในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ต่อไป เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะ รุ่นพรสุขสำราญเหมือนกันนะคะ ได้มาสามเนื้อ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขนะคะ อันนี้ออกที่วัดโดยตรงนะคะ ออกวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ อันนี้ออกปีห้าเก้านะคะ ปีห้าเก้า แบ่งบูชาในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เหรียญต่อไปนะคะ เหรียญต่อไป เป็น อ่า เป็นเหรียญรูป อันนี้มอบให้เป็นที่ระลึกนะคะ ครบ ครบรอบการมรณภาพ หนึ่งร้อย ปีเช่นกันนะคะ นี่เลยที่ออกพร้อมกันนะคะ ก็มีรุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ด้วยนะคะ นี่เลย รุ่นนี้ รุ่นนี้ แล้วก็ มีอีกรุ่นหนึ่ง เป็นเหรียญสแตมป์นี้นะคะ มีหลายรุ่นเลยนะคะ ที่ออกครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของหลวงปู่ศุขนะคะ เพราะว่าศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เนี่ยเยอะมากเนาะ ใครๆก็อยากมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ ไป บูชากัน อันนี้ รูปแบบสวยงามมากเลย <laughs> เป็นใบโพนะคะ เป็นใบโพ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เลขอะไรเนี่ย แปดเก้า หนึ่งแปด แปดเก้าหนึ่งแปดนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคาที่จับต้องได้เนาะ ไม่สูงจนเกินไปนะคะ แล้วก็รายการต่อไปเป็นเหรียญรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นมหา รุ่นมหาชนวนเศรษฐี นี่เลย รุ่นมหาชนวนเศรษฐีนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เหรียญนี้แกะยาก <laughs> อ่า เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อ นะคะ เป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะคะ อันนี้ออกปีห้าเจ็ดนะคะ ปีห้าเจ็ด ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดไข่ปลารอบ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา แปดร้อย บาทนะคะ แปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็รายการต่อไป <coughs> อ่า เหรียญนี้นะคะออกปีหกอ่าปีห้าศูนย์นะคะปีห้าศูนย์ อันนี้ออกปีห้าศูนย์นะคะองค์นี้สวยงามมากเลยนะคะอ่าเป็นเหรียญของหลวงปู่ศุขนะคะข้างหลังเนี่ยเป็นกรมหลวงนะคะกรมหลวงชุมพรด้วยนะคะองค์นี้แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะประกันแท้ให้นะคะทุกรายการเลยของหลวงปู่ศุขนะคะ อันนี้ออกปีสองห้าห้าศูนย์นะคะข้างหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ เหรียญสวยมากเลยเหรียญจริงสวยงามมากนะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านได้เหรียญที่แท้แล้วก็สวยเนาะ ไปคัดสรรมา <laughs> ยังมีอีกหลายรายการเลยนะคะที่วัดหลวงพ่อคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆที่เมตตานะคะถ้าบูชาไปเอมีทุนไปต่อเอก็จะไปบูชามาอีกนะคะเอามาแบ่งปันให้อีกนะคะก็จะเอามาให้ครบ หลายๆรุ่นหลายๆเนื้อเลยเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆที่เมตตาด้วยนะคะแต่เหรียญนี้สวยมากเลยนะคะ แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญกฐินนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญกฐินปีหกห้านะคะ อันนี้เป็นเหรียญ ที่มอบให้เป็นที่ระลึกในงานบุญกฐินปีหกห้าเนาะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาเบาหวิวเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเท่านั้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นอ่า เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อม ในพิธี ในงาน ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะครบรอบมรณภาพหนึ่งร้อยปีของ หลวงปู่ศุขเนาะเป็นเหรียญที่กำลังนิยมกันเลยนะคะ เหรียญนี้เนาะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา หกร้อยห้าสิบบาทนะคะหกร้อยห้าสิบบาทที่เอ๋มีเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะเหรียญนี้ อ่าวันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขนะคะมาแบ่งปันกันเพียงแค่นี้นะคะวันนี้เอกเรือนทอลาไปก่อนนะคะอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ